โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เรารู้จักตัวเองหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast เข้าใจตัวเอง สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ บางทีเราพยายามเข้าใจคนอื่น แต่อาจจะละเลยตัวเองก็ได้นะคะ เคล็ดลับในการเข้าใจตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเป็นในแบบที่ดีที่สุดนะคะ บทความนี้เขาก็รีวิวมาจากหนังสือที่ชื่อว่าค้นพบสิ่งมีค่าที่ชื่อว่าตัวเองค่ะ Nice to meet you ซึ่งเขาได้สรุปมาเป็น เก้า ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง เหตุผลสำคัญที่เราควรรู้จักตัวเองให้ได้ที่สุด การรู้จักตัวเองเป็นอย่างดี จะทำให้เราเลือกทางเดินชีวิตได้เฉียบคมนะคะเลือกคู่ครองที่ตรงกับตัวเรา เลือกการงานที่ใช่ในแบบที่เราต้องการค่ะ และการที่รู้จักตัวเองเป็นขั้นแรกในการก้าวผ่านไปสู่ตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ เพราะว่าคนเรามักเป็นได้มากกว่าที่เราคิดค่ะ ศักยภาพของคนเราจริงๆ แล้วมีไม่สิ้นสุดนะคะ เชื่อไหมคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะขอเพียงแค่เราตั้งมั่นและมุ่งมั่น ศักยภาพของเราสามารถทำได้ดีมากกว่าที่เราคิดแน่ๆค่ะ สอง ใช้ชีวิตตามคุณค่าที่ตัวเองยึดถือ และรู้จักปล่อยวางด้วยค่ะ เราทุกคนมักมีคุณค่าที่ยึดถือไว้ในใจ ทั้งแบบที่เรารู้ตัวและแบบไม่รู้ตัวด้วยนะคะ แต่ลึกๆแล้ว สิ่งที่ติดตัวมากับเรารวมถึงการเลี้ยงดูตัวเราด้วย ล้วนทำให้เกิดคุณค่าบางอย่าง ที่เรายึดถือไว้อย่างเหนียวแน่น ในส่วนลึกของใจเรานะคะ ตัวอย่างเช่น ความยุติธรรม ความมั่นคง ความกตัญญู เสรีภาพ ความสำเร็จ ความคิดสร้างสรรค์ ความตรงต่อเวลา ความใจบุญ และอื่นๆอีกมากมาย สิ่งสำคัญเราต้องรู้ตัวนะคะว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนคุณค่าอะไร และพยายามดีไซน์ชีวิตของเราให้ตรงกับคุณค่าที่เรายึดถือในใจของเราจริงๆนะคะ ตัวอย่างเช่น เราให้คุณค่ากับครอบครัว แต่ในวันนี้ทุกวันนี้เราทำงานหนัก จะไม่ได้กลับไปเจอหน้าลูก นี่อาจเป็นวิถีทางที่ผิดและไม่ตอบคุณค่าที่เรายึดถือได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม การยึดมั่นในคุณค่าของตัวเองไว้ จนแน่นเกินไป ก็อาจจะกลายเป็นการทำร้ายตัวเองได้นะคะ เพราะหลายครั้ง โลกของเราก็ไม่ได้เป็นไปได้ในแบบที่เราต้องการเสมอไปนะคะ ดังนั้นข้อสำคัญจึงอยู่ที่ว่าการรู้จักปล่อยวางด้วยค่ะ ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุม หรือเราควบคุมไม่ได้ และทำเท่าที่เราสามารถทำได้นะคะ สาม เคารพคุณค่าของคนอื่น เมื่อเราเข้าใจคุณค่าของตัวเราแล้ว ก็ลองทำความเข้าใจคุณค่าของคนที่อยู่ใกล้ตัวเราดู เมื่อเราเข้าใจ เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าไปแตะคุณค่าที่คนใกล้ตัวเรายึดถือด้วยนะคะ เพราะการทำแบบนั้นเท่ากับการทำลายความสัมพันธ์ดีๆ จงแสดงความเคารพในคุณค่าของคนอื่น เช่นเดียวที่เราได้รับความเคารพจากคนอื่นด้วยค่ะ ข้อที่สี่ ชีวิตเราล้วนถูกควบคุมโดยความต้องการพื้นฐาน ซึ่งมีทั้งหมด หก ประเภทด้วยกันนะคะ ชีวิตของเราถูกควบคุมโดยความต้องการพื้นฐาน หก ประเภทดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความต้องการแต่ละประเภทมากน้อยแตกต่างกันไปค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ความต้องการที่จะรู้สึกมั่นคงปลอดภัย ชอบแบบแผน ขั้นตอน ชอบมีการวางแผน ชอบรู้สึกว่าตัวเองควบคุมจัดการชีวิตตัวเองได้ดี ถ้าเติมเต็มความต้องการไม่ได้ ก็จะบังคับคนอื่นให้ทำตามที่ตัวเองต้องการค่ะ และอาจจะกลายเป็นคนขาดความรับผิดชอบไปได้นะคะ ประเภทที่สอง ความต้องการที่จะรู้สึกตื่นเต้น ชอบทำอะไรใหม่ๆ ชอบอะไรที่ท้าทาย ชอบความสนุก ไม่ชอบงานประจำ ถ้าเติมเต็มตามความต้องการตัวเองไม่ได้ ก็จะกลายเป็นคนเละเทะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อาจติดพนันหรือสิ่งเสพติดได้ด้วยนะคะ ประเภทที่สาม ความต้องการที่จะรู้สึกสำคัญ ชอบทำอะไรที่แตกต่าง โดดเด่น ตั้งแต่ท่าทาง การพูด การแต่งตัว ต้องการการยอมรับว่าเราเก่ง และเราประสบความสำเร็จ ถ้าเติมเต็มความต้องการไม่ได้แล้วก็จะกลายเป็นคนขี้อิจฉาไปเลยค่ะ ชอบเปรียบเทียบ อยากเอาชนะ ไม่แคร์คนอื่น และชอบเรียกร้องความสนใจนะคะ ประเภทที่สี่ ความต้องการที่จะรู้สึกเป็นที่รัก และเป็นส่วนหนึ่ง ชอบช่วยเหลือคนอื่น เรามักจะประนีประนอม แคร์ และใส่ใจความคิดเห็นของคนอื่น ถ้าเติมเต็มความต้องการไม่ได้แล้วก็จะชอบเรียกร้องความรักจากคนอื่น เก็บกด ไม่กล้าพูดความต้องการของตัวเอง ขี้น้อยใจ และโดนเอาเปรียบบ่อยๆด้วยนะคะ ประเภทที่ห้า ความต้องการที่จะรู้สึกเติบโต ประเภทที่หก ประเภทสุดท้ายค่ะ ความต้องการที่จะรู้สึกว่าได้เป็นผู้ให้ สองข้อหลังนี้นะคะ ก็คือความต้องการที่จะรู้สึกเติบโต และความต้องการที่รู้สึกเป็นผู้ให้ จะมีอยู่ในมนุษย์ทุกคนนะคะ เพราะเป็นการเติมเต็มทางสติปัญญา และก็จิตใจของเราด้วยค่ะ นั่นก็คือ หก ข้อที่เป็นสิ่งที่ เกิดจาก การถูกควบคุมโดยความต้องการพื้นฐานด้วยกันนะคะ มาดูข้อที่ห้าต่อนะคะ จะเห็นคุณค่าตัวเองได้ ต้องมีคุณธรรมและคุณประโยชน์ในตัวเองค่ะ คุณธรรมหมายถึงสิ่งทำแล้ว ดีต่อตัวเอง และก็ดีต่อผู้อื่นในระยะยาวด้วยค่ะ เช่น ความซื่อสัตย์ ความอ่อนโยน ความจริงใจ ความสุภาพ ความขยัน คุณประโยชน์ก็คือ ทักษะหรือความสามารถที่เอาไปช่วยเหลือคนอื่นได้ พูดภาษาอังกฤษได้ดี สอนคนอื่นให้เข้าใจได้ง่าย เหล่านี้เป็นต้นค่ะ ข้อที่หกนะคะ หาขั้วสมดุลของบุคลิกตัวเอง เพื่อสร้างเสน่ห์ ขั้วสมดุลของลักษณะที่เรามี ก็จะเป็นบ่อกเกิดของเสน่ห์ เพราะถ้าเรามีสมบัติด้านใดด้านหนึ่งมากจนเกินไป อาจทำให้เกิดข้อเสียต่างๆได้นะคะ ตัวอย่างเช่น เป็นคนตลกแต่ลุ่มลึก เป็นคนอ่อนหวานแต่แข็งแกร่ง เป็นคนเด็ดขาดแต่เมตตา เป็นคนละอิสระแต่ใส่ใจคนรอบข้าง เป็นคนเด็ดขาดแต่เมตตาค่ะ เป็นคนเก่งแต่ถ่อมตน เป็นคนเด็ดขาดแต่เมตตา เป็นคนมั่นใจแต่เป็นผู้ฟังที่ดีด้วยนะคะ นี่ก็คือ คุณสมบัติด้านใดด้านหนึ่งที่เราไม่ควรจะมีมากเกินไปนะคะ อาจทำให้เกิดข้อเสียได้ค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ เป้าหมายที่ตั้งไว้อาจลบทิ้งได้ค่ะ แต่คุณค่าในใจจริงๆของเราลบทิ้งไม่ได้นะคะ เราอาจจะมีเป้าหมายมากมายในชีวิต เช่น การจบด็อกเตอร์ การไปเที่ยวรอบโลก การร่ำรวย การมีสุขภาพดี การมีความรักที่ดี นั่นคือเป้าหมายที่เราอยากมีใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วทุกอย่างล้วนมีคุณค่าลึกๆซ่อนอยู่นะคะ เช่น การจบด็อกเตอร์ เพื่อเรียนรู้และเติบโต การไปเที่ยวรอบโลกเพื่อเรียนรู้ชีวิตที่แตกต่าง การร่ำรวย เพื่อครอบครัว เพื่อเป็นผู้ให้ การมีสุขภาพที่ดี เพื่ออยู่กับลูกหลานและคนรักไปนานๆ มีความรักที่ดีก็เพื่อมีกัลยาณมิตรร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เป้าหมายจริงๆของเรา อาจเป็นการหาความสุข และการมีสติปัญญาก็อาจจะเป็นได้นะคะ ข้อที่เก้า มีอยู่สามสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เปลี่ยนร่างกาย ย้ายโฟกัส คัดคำพูด มาดูสิ่งแรกค่ะ เปลี่ยนร่างกายให้กระฉับกระเฉง ให้หลั่งสารแห่งความสุข ลดความเครียด สิ่งที่สองนะคะ ย้ายโฟกัสจากอดีตและอนาคตมาสู่ปัจจุบัน การย้ายโฟกัสจากข้อแม้มาเป็นโอกาส การย้ายโฟกัสจากสิ่งที่เราขาดมาเป็นสิ่งที่เรามี และสิ่งที่สามค่ะ คัดแต่คำพูดดีๆ ให้เกิดสิ่งดีๆ สมพรปาก และใช้คำดีๆต่อจิตใจของตัวเองนะคะ นั่นก็คือ เก้า ข้อที่เขาได้แบ่งปันมานะคะ ในบทความของหนังสือที่ชื่อว่า ค้นพบสิ่งที่มีค่าที่ชื่อว่าตัวเอง Nice to meet you สุดท้ายแล้วนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ทรงพลังมากที่สุดเล่มหนึ่งนะคะ จากสำนักพิมพ์ I am the best แล้วก็สรุปจากที่เขารีวิวมาสั้นๆนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ต้องเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองก่อนนะคะ เข้าใจในความเป็นมาของตัวเอง จากอดีต ปัจจุบัน ก่อนจะเริ่มลงมือเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อได้เป็นตัวเองในแบบที่ต้องการในอนาคตต่อไปค่ะ หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะให้ข้อคิด และทำให้ชีวิตของเราก้าวเดินไปอย่างมีคุณค่านะคะ การมีเป้าหมายมากมาย เราสามารถลบได้ แต่การมีคุณค่าในตัวเอง สิ่งเหล่านี้ลบไม่ได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast และพบกันโสดถัดไป สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast